บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง รอดจากความแห้งแล้ง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม เยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ แปด นะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ แปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า คนที่วางใจในมนุษย์และให้เนื้อหนังเป็นมือของเขา และใจของเขาหันออกจากพระเจ้าคนนั้นก็เป็นที่แช่งสาป เขาเป็นเหมือนพุ่มไม้ที่อยู่ในทะเลทราย และไม่เห็นความดีอันใดมาถึงเลย เขาจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่แตกระแหงที่ในถิ่นทุรกันดาร ในแผ่นดินเค็ม ที่ไม่มีคนอาศัย คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะออกผล คุณผู้ฟังครับ ในเดือนเมษาปี สองพันสิบเก้า ย่านชานเมืองในวิกเตอร์วิลล์รัฐแคลิฟอร์เนียถูกปกคลุมไปด้วยวัชพืช สายลมแรงก็พัดพาเมล็ดของต้นทิเซิล ซึ่งเป็นหนามแหลมจากทะเลทรายโมฮาวีที่อยู่ติดกัน ให้มาเจริญเติบโตที่นี่ นะครับ เมื่อโตเต็มที่วัชพืชที่น่ารังเกียจอาจจะสูงถึงหกฟุต เป็นขนาดที่น่ากลัว เมื่อมันหลุดจากรากและล้มกลิ้งไปตามลมเพื่อกระจายเมล็ดของมัน นะครับ เราเห็นภาพของวัชพืช เมื่ออ่านคำจำกัดความของเยเรมีย์ถึงบุคคลที่ใจของเขาหันออกจากพระเจ้า ท่านได้กล่าวว่าผู้ที่พึ่งพาในกำลังของเนื้อหนัง จะเป็นเหมือนพุ่มไม้ที่อยู่ในทะเลทรายและไม่สามารถเห็นความดีอันใดมาถึงเลย ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับผู้ที่มอบความวางใจของเขาไว้ในพระเจ้าแทนที่จะเป็นมนุษย์ นะครับพวกเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่รากอันแข็งแรงและหยั่งลึกได้รับกำลังจากพระเจ้า ทำให้พวกเขายังคงเต็มไปด้วยชีวิต แม้อยู่ในสถานการณ์ที่แห้งแล้งก็ตาม คุณผู้ฟังครับ ทั้งวัชพืชและต้นไม้ต่างก็มีราก แต่วัชพืชไม่ยึดติดอยู่กับรากที่ให้ชีวิต มันจึงแห้งและก็ตายไป ในทางตรงกันข้ามต้นไม้ยึดติดอยู่กับรากของมันอย่างมั่นคง ซึ่งช่วยให้มันเติบโตเบ่งบานและก็หล่อเลี้ยงมันในเวลายากลำบากนะครับเมื่อเรายึดมั่นในพระเจ้า และรับกำลังรวมถึงได้รับการหนุนใจจากพระปัญญาที่พบได้ในพระคัมภีร์และพูดคุยกับพระองค์ในคำอธิษฐาน เราจะได้รับชีวิตและการบำรุงเลี้ยงที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้เพื่อเรา คุณผู้ฟังครับ ขอให้เราได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่าพระเจ้าทรงหล่อเลี้ยงคุณอย่างไร ในเวลาที่แห้งแล้ง นะครับและในวันนี้คุณจะทำอะไรเพื่อให้หยั่งรากลึกในความสัมพันธ์กับพระองค์มากขึ้น และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงประทานชีวิต พระองค์ทรงเป็นผู้ค้ำจุนชีวิตของข้าพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงประทานสิ่งจำเป็น เพื่อนำทางข้าพระองค์ผ่านอุปสรรคและความยากลำบาก อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติม นะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ก็สามารถที่จะ ติดต่อขอสมัคร นะครับทั้งหมดนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานที่โอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่กับมานาประจำวันในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระองค์ทรงนำ พวกเราเดินตาม ร้องเพลงสรรเสริญ ด้วยใจชื่นบาน วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ พระองค์เป็นแสง ในยามมืดมิด เป็นที่กำบัง ให้เราพักพิง วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ เราขอถวาย หมดใจของเรา ในความทุกข์ยากพระองค์นำเรา วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ พระองค์ทรงฤทธิ์ เมื่อเราอ่อนแอ ในวันท้อแท้ ประทานแรงใหม่ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ ด้วยรักพระองค์ยอมตาย ด้วยรักพระองค์ไทยเรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์นิรันดร์ ด้วยรักพระองค์ยอมตาย ด้วยความรักพระองค์ไถ่เรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ ด้วยรักพระองค์ยอมตาย ด้วยความรักพระองค์ไถ่เรา ด้วยรักเราร้องสรรเสริญ วางใจพระองค์ทรงนำ วางใจพระองค์ นิรันดร์